มันอ่านชื่ออ่านยากมันชื่อว่า Kuaishou ครับ
Kuaishou มันเป็นเหมือนโซเชียลคล้ายๆกับ TikTok แต่เป็นเบอร์2ของจีนเหรอคะ
ใช่ครับมันประมาณเป็นเบอร์สองเลยครับแล้วตัวนี้เนี่ย กราฟก็สวยครับ
อื
ทำท่าจะเบรกกรอบสะสมแล้ว
ม
ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบอารมณ์เหมือน TikTok เลยเขาก็จะมี AI นะครับในการช่วย ในให้ creator เนี่ยสร้างคอนเทนต์ในการขายของอะไรก็แล้วแต่เวลาที่รายได้เขาจะมาจากเปอร์เซ็นต์ที่ เวลาที่มีการขายของมีการออกสื่อประมาณนั้นนะครับมันคือแค่เหมือน
อือหือ
TikTok ผสมกับพวกแบบ Shopee อะไรเนี่ยครับออกมาผสมกันเน้นเรื่องของการขายของในจีนเขาจะเน้นตลาดจีนเป็นหลักไม่ได้เน้นตลาดข้างนอกไม่เหมือน
อ่า
TikTok TikTok จะเน้นตลาดอเมริกาตลาด
ค่ะ
เพื่อนบ้านตลาดข้างนอกแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
อืม
Kuaishou เนี่ยเน้นตลาดจีนซึ่งเขาครอง Market Share ค่อนข้างสูงเลยเพราะงั้นตัวนี้น่าสนใจครับยัง
อืม
PE ก็ยังไม่ได้แพงมากตัวนี้เพราะฉะนั้นแบบผมว่าเอาได้น่าสนใจครับราคาไม่ได้ยังไม่ได้แรงมาก
อือหือ โอเค